สวัสดีตอนเช้าๆของวันพุธนะคะ วันนี้ปูนาก็เดินทางไปทำงาน แต่ว่าวันนี้ปูนามาจอดระหว่างทางนะคะ จะมาจ่ายค่า pine straw จะเอาไปทำสวนนะคะ มาจ่ายค่าไอ้ นี่เนี่ยนะคะไอ้ที่เศษพวกเศษไม้เศษอะไรนี่นะคะ ปูนาจะเอาไปทำสวนนะคะ ไม่รู้เขา open หรือยัง แต่รถจอดอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้คือ บ้านเขานะคะ ออฟฟิศเขานะคะ เขายังไม่เปิดเลยอะ เดี๋ยวมาดู เออ ยังไม่เปิดเลยอะ แล้วทำไมสามีเราบอกว่า open นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาปูนา ยู เอส เอ นะ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นางเป็นคนประเทศเม็กซิกันนะคะ เป็นคนเม็กซิโกนะคะ อันนี้คือธุรกิจของนางนะคะ เดี๋ยวปูนาจะเดินทางกลับ เอ่อ เดินทางไปทำงานต่อค่ะ On the way นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะคะ มาอยู่อเมริกาทำธุรกิจอะไรก็ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ เนี่ยเขาก็เป็นทำออฟฟิศนะคะ เขาก็เป็นออฟฟิศแล้วก็ทำเป็นบ้านนะคะ มันเป็นบ้าน trailer นะคะ นี่เห็นไหม คนเราขยันมาอยู่อเมริกาก็ให้สิทธิเสรีภาพในการทำมาหากินนะคะ โอเค ปูนาจะพาเดินทางไปทำงานต่อค่ะ พระอาจารย์มาขุดเอาต้นไม้มะกรูดนะคะ
ไหลสดวะเขินเลยวะ เขินเลยวะ
ไหลสด นี่นี่แผนก นี่นี่แผนกขุด เอ่อ แผนกยกนะเนี่ย แผนกยก
ว่าหน้ากากว่าใส่นะ
แผนกยก นี่อาจารย์ต้นนี่เสียลงไปน้ำนี่
ฮะ
พักกระโดนนี่เสียเอาต้นนี่ไปน้ำ
อ๋อ
จ้ะเหลือเท่านี้แหละเสียไปปลูก
เดี๋ยวลงไปแทมป่า
จ้ะเสียลงไปแทมป่านี่
ว้าอยู่แทมป่ามันสิอึด
อ้าวมันก็บ่อึดบ้านผู้อื่นบ้านเจ้าของบ่มี
เฮ้ยไปที่หมู่ก็จังน้อยก็หาได้
หาไม้หลอดที่แก
บ่เป็นหยังมันมีอยู่ในกระถางจะเอาไปปลูกน้ำ
เรื่องคันนึงก็สิไปอยู่ตัวแม่นบ่ครับ
พี่คนนึงบ่
ไปวัดแทมป่าก็หาได้อยู่ตัว
เดี๋ยว
อยากได้
ป่า
แม่นอยู่แต่ว่ามันมีอยู่ในกระถางแล้วก็สิยกไปน้ำน่ะนะ
ยกไป
อ๋อ
มันพลุงพลัง
อาจารย์ เอาต้นบักอันอันนี้ไปปลูกน้ำเนี่ย
บักอันยัง
หูบ่เอาต้นหยังนี่
บักเดือย
บ่แม่น
ไหนเนี่ยสวรส
เนี่ยเสาวรส เอาไปปลูกน้ำเนี่ย
ทกลบ
บักกระทกโลก มีบ่อยู่วัด
บ่มี
ขุดเอาไปน้ำเนี่ยพี่เอาไปน้ำเด้อจ้ะ บักกระทกโลกปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ย อาจารย์พระอาจารย์ด็อกเตอร์ในแผนกถอนราก <laughs> ตัดต้นมะละกอแผนกถอนราก <laughs> โอ้
ตัวนี้ไปใช่เนาะ
นั่นเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งอยู่จ้ะ
โอ้โห
ต้นมะม่วงบ่ถอนบ่
ฮะ
มะม่วง
ได้อยู่บ่
ม่วงปลูกเม็ดทั้งปลูก
เม็ดจ้ะ
ปลูกเม็ด ว่าปลูกเม็ดมันก็มีหาแก้ว
เนี่ยบ่บ่ต้องเอาไปขนาดเอาที่แม่นี่ล่ะ ขุดยาก
มันบ่ได้บ่
บ่ฮู้แล้ว
แก้วพุทธเนี่ย
เออรักกัน ติดยากเลยบ่ สูงเนาะนี่คือคือหนา จะถามก่อน
แม่เว้าหูหลู
มาอยู่แทมป้าถ้ามะละกอสูงให้ตัด
นะคะ
ตัดแล้วมันจะแตกเป็นสองสองง่ามแล้วมันจะดก
เอาเหรอ มันกำลังจะไต่ขึ้น
หมายถึงว่า
ที่แทมป้าเหมือนกันปลูกไว้สี่ห้าหกต้น
คืออย่าให้มันสูง
อย่าให้สูงมากใช่ไหม
ตัดช่วง
โอ้ตัดแล้วเย็น
เย็นๆแล้วแล้วหน้าของมันมันจะแตกออกเป็นสอง
ได้ได้บ่
โอ
จากต้นมันเป็นสอง
้
แล้วก็ลูกจะดก
โอ้เดี๋ยวจะลองไปทำมั่ง
แต่อย่างเงี้ยมันสูง
อันนี้ไม่ใส่ใจเลยปลูกมันขึ้นเองนะอาจารย์ไม่ได้ปลูก เอาลูกเอาเม็ดหว่านหว่านแล้วมันก็ขึ้น
น้อยใจเลยมันตายก่อนมันไม่ได้อยู่
รับเลยอาจารย์ดอกเตอร์
โอ้นั่นแหละ ระวังระวังขานะอาจารย์
เดี๋ยวเรื่อยมานั่ง
นี่นะ จำไว้เลยพระไทยนะคะมาดูพระตัวอย่างพระเมืองนอกนะคะ ทำงานหนักนะคะไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะคะวัดที่พระไอ
อยากอายเขาจะไปหา
พระที่เมืองนอกนะไม่ใช่ว่ามันนั่ง อยู่เฉยๆนะดูตัวอย่างไว้เนี่ยพระที่เมืองไทยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอ้โห
อย่าไปหาวางซานอยากอายเขา
<laughs> เอานี่เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายไปอายทำไม เอาอาจารย์บ่เอาบ่อยบ่บักม่วงบักหุ่งนั่น ปื้ยเห็นไหมขยันไหมน่ะ ถ่ายทอดสดนะคะตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ นกจะเป็นมากมากเลยอาจารย์นกมักมาเห็ดทั้งอยู่นี่
เขาย่าน มีตัวมากินมัน
ที่
เขาเลยเฮ็ดไว้ข้างใน
นี่ต้นโตบักหนอบักนาวนี่มากมากแต่ว่าต้นอื่นบ่ค่อยมากเฮ็ด
มันมีหนามเด้
บ่
เฮ็ดไว้ข้างใน
ต้นทับทิมเอาบ่จ้า
ทับทิมมีหลายอยู่เด้
บ่บ่เอาแม่นบ่ต้นทับทิม โอ้นกก็ฉลาดเนาะ อันต้นอันนั้นก็พูดไปนะอาจารย์ปซิมอนนั่น
คือมันบ่
นั่นดิอยู่ข้างหลังนั่นอยู่ข้างหน้านี่
เฮ็ดนี่นะ
จ้ะ ขุดเอาบ่
เอาเอาเดี๋ยวเราจะลองเบิ่งก่อนเอาได้บ่ มันคือแกนแท้คือแกนแกน ฮะ
อิหยัง
มันคือแกนแกน
โอ้ตัดทิ่ม ปีที่แล้วดกคือหยังนี่
นี่นะ
ปีนี้ตัดทิ่ม
คือตัดทิมให้บ่เนาะ
อันนี้คือต้นกระเจียวบ้านกระเจียวป่านะคะจะมาปลูกในบ้านนะคะพระอาจารย์จะไปปลูกค่ะ ออกสื่อนะคะตอนนี้
ฮะ
<laughs> ตอนนี้กำลังออกสื่ออยู่นะคะ
มาที่ยังโอ้ยอีกละ เขินวะ เขินเลย
อาจารย์บอกว่าเขินกำลังออกสื่ออยู่นะคะอันนี้เป็นต้นกระเจียวนะคะ กระเจียวป่า คุดนี้อาจารย์
ฮะ
ขมิ้นเนี่ยคุดเอาเนี่ยขมิ้นชันนะเนี่ย
มีหลายอยู่เนี่ย
คุดไปโลเสียดายมัน ถอนทิม ดีกว่าจะเอาทิมมันนะอาจารย์ ประชิว
กระเจียวมั้ง
โนขมิ้น ขมิ้นขาว
มันคือดอกมันคือไม่ดอก
ขมิ้นกับมีกระดอกตัวจ้ะ อันนี้คือขมิ้นขาวนะคะเอาไปกินกับน้ำพริกอร่อยอร่อย อาจารย์ไปแล้วนะคะ อาจารย์จำได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวไปจี
โอ้เดี๋ยวตามจี
พี เอสไป
พี เอส ใช่ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไรตอนกลับไม่มีปัญหาละ
เดี๋ยวบ้านไหนว่างจะแวะบ้านนั้น <laughs> กลับไม่ถูก โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขับรถดีๆนะ ไปแล้วค่ะไปแล้วอาจารย์ไปแล้ว <laughs> ก็วันนี้นะคะอาจารย์ก็มาขุดเอาต้นมงต้นไม้กันนะคะไปเยอะเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ พระเมืองนอกนะคะไม่ได้ขี้เกียจนะคะขยันนะคะทำมาหากินนะคะช่วยญาติโยมนะคะก็เอามาฝากกันค่ะชีวิตในอเมริกานะคะก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจาก สะใภ้ฝรั่งปูนา ยู เอส เอ Channel จากอเมริกาค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ